สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของคนเกิดวันศุกร์ราย10 วัน 10 วันที่เหลือของเดือนนะคะ เดือนมิถุนายน 2563 นะคะ วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 นะคะของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรงานเงินความรักนะคะ สุขภาพนะคะ มาขอพรกันก่อนจ้า โอมสิกเนสายนมหา ขอความแม่นยำจงบังเกิด ดูกันดูกัน วันศุกร์นะ งานเงินความรักนะ งาน เงิน ความรัก สุขภาพ บทสรุป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใกล้ตัวฉันเกิน โอ้ คนวันศุกร์ ต้องระมัดระวังหน่อยนะ10 วันที่เหลือเนี่ย นะ10 วันที่เหลือ โอ้เป็นห่วงจังเลย อะแต่บอกแล้วดูอย่างมีสตินะ คือเป็นห่วงถ้าห่วงในที่นี้ห่วงสำหรับคนที่แบบว่าดูแล้ว เคร่งเครียดไปกับตัวไพ่ด้วยแต่อยากจะบอกว่าให้แบบถึงจะเครียดไงแต่เราก็ต้องดึงสติเรากลับมาแล้วก็ต้องมีความรอบคอบก็ต้องมีความ ระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จากหนักเป็นเบาเนาะ งานใบแรกนี่คือการเรียนรู้นะคะคือการเรียนรู้เพราะฉะนั้นใบนี้ต้องเรียนรู้งานที่เราทำ นะแล้วงานนั้นจะประสบความสำเร็จเรียนรู้ให้มันมากขึ้นให้มันเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าฉันทำแบบนี้ฉันรู้แล้วฉันทำงานนี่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  ไม่มีการเรียนต่อยอดอะไรใดๆเลยนะคะมันก็เหมือนไม่มีการ เพิ่มความรู้หรือ skill งานให้กับตัวเองเลย นะมันก็ถามว่าจะโตไหมมันก็ไม่โตหรอกมันก็ราบเรียบเรียบเรียบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถูกปะเพราะฉะนั้นใบนี้คือบอกเรียนรู้ดิเรียนรู้เพิ่ม หรือไปเรียนภาษาที่มันต่อยอดกับงานเราได้อะ มันสามารถทำให้คุณรุ่งได้ทำให้คุณเจริญได้ในงานน่ะ นะเนี่ยใบนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูการเงินใจดีเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะเดือดร้อนเพราะคนอื่น นะบอกเลยใบนี้เดือดร้อนเพราะคนอื่นเลย นะโทษแต่ก็โทษคนอื่นไม่ได้หรอกเพราะตัวเราเองแหละอยากใจดีใจดีมาซะทุกเรื่องนะโอบอ้อมอารีเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะช่วยเหลือเขาแต่ตัวเองเดือดร้อนนะคะก็ นึกถึงตัวเองด้วยจะช่วยใครก็นึกถึงตัวเองด้วยนะวันศุกร์นะ อ่ะ ความรัก ใบนี้คือไพ่กฎหมาย มองในแง่หนึ่งเรื่องคดีความในเรื่องของความรักคือการจดทะเบียนหรือหนึ่งอาจจะได้จดทะเบียนสองในทางกลับกัน หย่าก็ เหมือนกันนะ แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกใบนี้คือในเรื่องของ อาจจะเป็นลักษณะว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจเราสักเท่าไหร่เขามักจะฟังคนข้างนอกมากกว่าตัวเราสิ่งที่เราคิดอยู่นะตอนนี้มันเป็นความยุติธรรมในเรื่องของความรักว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยทำไมเขาชอบฟังคนข้างนอกมากกว่า คนในบ้าน นะแต่ถ้ามองมุมบวกด้านดีใครที่โสดใครที่แบบยังไม่จดทะเบียนก็มีโอกาสที่จะได้จดทะเบียนนะ มันเป็นไพ่เอกสารกฎหมายเอกสารคดีความมองได้สองแง่ไงไม่จดแต่งก็จดหย่าแล้ววะ อ่ะ สุขภาพ นะสุขภาพใบนี้ มันคือธาตุดินนะธาตุดินคือกล้ามเนื้อนะคะคือกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวัง1ออฟฟิศซินโดรมกล้ามเนื้อต่างๆนะคะปวดแข้งปวดขาปวดตัวนะคะนะ ออกกำลังกายมากเกินไปหักโหมนู่นนี่นั่นอะไรมากเกินไปทำให้ปวดหลังทำให้ปวดขาทำให้ปวดแบบนะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของส่วนของกล้ามเนื้อนะคะบทสรุปไม่สวยเลยคนเกิดวันศุกร์บอกได้เลยใบนี้ นะคะพังพินาศ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบเฉียบพลันนะคะเนี่ยใบนี้นะคะทีนี้อ่ะมาดูกันประกบเป็นงานเป็นเรื่องๆนะคะประกบเรื่องงานโอ้โห เรียนรู้ต่อให้เราเรียนรู้อะไรยังไงมันก็ มองในแง่ดีนะคือมันใบนี้คือพังพินาศพังแบบงานไม่ดีเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดี แต่พอมันมาประกบกับเรื่องงานใบนี้ตอนแรกที่เมย์บอกคือการเรียนเรื่องภาษา สามารถที่ต่อยอดคุณได้ส่วนใบนี้ถ้ามองด้านบวก ห่างไกลเลยไปไกลเลยคือไปไกลในที่นี้คุณมีโอกาสที่จะไปทำงานต่างประเทศได้เลยอะ นะ แบบคือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบช็อก cinema นั่นหมายความว่าคุณโดนไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ช็อกไหมล่ะต้องจากครอบครัวอาจจะดีใจในส่วนหนึ่งแต่ก็ช็อกเหมือนกันนะพอถึงเวลาที่จะต้องเดินทางต้องห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัว นะอันเนี้ย หรือถ้ามองในด้านลบ ทำอะไรก็ยังไม่ดีขึ้น นะ แต่ขอให้เป็นด้านบวกไปแล้วกันนะจะได้เฮงๆปังๆนะคะอ่ะการเงินเนี่ยการเงินมองแบบนั้นไม่ได้มองเหมือนงานไม่ได้ แย่หนักเลยนะถึงขั้นล้มละลายเลยนะเนี่ยหมดตัว นะคะนะ บอกแล้วไพ่ใบนี้แรงแรงพอตัวเลย พอความรักปั๊บเลิกลาเลยครับ คดีความเลิกลาแตกแยก นะ สิ่งที่ทำได้สิ่งที่เมย์แนะนำได้มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณมีสติมี การกำหนด กดอารมณ์ตัวเอง กดความใจเย็น กดความใจร้อนให้ลงให้มีความใจเย็นมากขึ้นให้มีสติมากขึ้นได้แค่ไหน ถ้าคุณทำได้ดี จากหนักๆมันก็จะเบาลง นะ เอา ไอ้นี่นี่เหมือน <coughs> ต้องบอกเลย ก้อนเนื้อ มีโอกาสเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็ง นะคะนะดูแลสุขภาพดีๆนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งใบนี้อุบัติเหตุเนาะทำให้เกิดแบบกล้ามเนื้อฉีกขาดได้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ รอบคอบหน่อย นะก็ ขอให้คนเกิดวันศุกร์นะคะหนึ่งคือไปทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับ ยาค่ารักษา โรงพยาบาลสงฆ์ ร่วมสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์อะไรพวกนี้นะคะ ทำแบบนี้ซะนะคะแล้วตั้งจิตดีๆนะคะขอผลบุญนำส่งนะคะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็อย่าลืมไปหาบทขอขมากรรมต่างๆนะคะ มีโอกาสไปนั่งสวดหน้าพระองค์ใหญ่ๆนะคะขอพรท่านนะคะนะแล้วก็สวดขอขมากรรมด้วยนะจ๊ะขอให้คุณโชคดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปอ้ออย่าลืมนะคะกด ไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เมย์ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยสำคัญเลยนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ